Bebas bayar. Aku lagi cari mama mama muda.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อ่า นี่เป็นคลิปที่สองนะครับ ที่ผมเปิดเสียง <laughs> ต้องพูดเยอะอีกแล้วใช่ไหม วันนี้นะครับผมจะมาพูดเรื่อง ผมเสียงหล่อจริงไหมสำหรับผมผมคิดว่าเสียงผมไม่หล่อเลยนะครับ ไม่หล่อเลยสักนิด คุณดูยังไงแต่ให้เสียงผมหล่อเนี่ยขนาดเจ้าตัวเองอย่างเช่นผม ผมยังไม่คิดว่าตัวไม่คิดว่าเสียงผมหล่อเลย และถ้า และคิดว่าถ้าดัดไหมผมดัดนะครับ ผมดัดเออพยายามให้เสียงนี้เป็นเสียงหลักอยู่นะ แต่อ๋อและถ้าอยากฟังเสียงต้นฉบับของผมก็คือ <coughs> สวัสดีครับ อ่า นี่แหละครับคือเสียงหลักของผม <laughs> ผมไม่ค่อยชอบเสียงตัวเองสักเท่าไหร่ โอเคนะครับ ก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณครับ
Muda buat kasih uang sejuta. Na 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 na.